โอ้โหลานกลางแจ้งนี่ก็ดูมีลูกเล่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับพี่พาว
ใช่ค่ะ
ทุกคนครับในช่วงสวนสวยนะครับก้าวยังอยู่ที่ Little Stove and Little Stump นะครับเป็นพื้นที่ที่จะเติมเต็มจินตนาการให้กับน้องๆ รวมถึงทุกๆ คนในครอบครัวจริงๆ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนมาสัมผัสกับบรรยากาศกับลานกลางแจ้งกันบ้าง อันนี้คือพื้นที่ด้านนอกอาคารละ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยเราจะอยู่บนเนินนะครับ และข้างหลังก้าวเนินเต็มไปหมดเลย หลักการออกแบบของที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ในส่วนสวนกลางแจ้งนี้นะคะ เราต้องการออกแบบพื้นที่เล่นให้กับเด็กๆ ได้ปลดปล่อยจินตนาการเลย เขาสามารถเล่นได้ตามจินตนาการของตัวเอง
โอ้
โดยไม่ได้ถูกตีกรอบเลยค่ะ
ครับ
ก็จะมีโซนบ่อทราย
อืม
โซนชิงช้าโซนอุโมงค์เนินและตะข่ายปีนป่าย
ครับ โอ้ โห
ตอไม้ทรงตัว
ครับ
นะคะ แล้วมามุมนี้ค่ะ ก็จะเป็นลำธารที่ให้เด็กๆได้สำรวจชีวิตสัตว์เล็กๆ จากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นหอยทากหรือว่าลูกอ๊อดกบตัวเล็กๆ
อ้อ ครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีปั๊มน้ำมือด้วยที่เขาสามารถเข้าไปโยก แล้วก็ให้น้ำมันค่อยๆไหลลงไปในลำธาร
พื้นที่โดยรอบตอบโจทย์ให้กับน้องๆในการเรียนรู้ทุกๆอย่างเลยนะตั้งแต่น้ำหินดินทรายมีครบอยู่ตรงนี้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะเราต้องการให้วัสดุธรรมชาติน้ำหินดินทรายอย่างที่คุณก้าวพูดเลย
ครับ
เป็นของเล่นของเด็กๆให้เขาได้สำรวจธรรมชาติ
อืม
แล้วก็สำรวจว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างกับของที่เขามีอยู่ในมือ
ครับ พี่พาวครับแต่ผมสงสัยว่าทำไมมันต้องมีเนินเยอะขนาดนี้ครับหลายลูกเลย
ค่ะ เราอยากให้เหมือนกับเป็นถิ่นที่อยู่ของสัตว์เชื่อมโยงกับนิทานของบ้านตอไม้ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอุโมงค์ของตัวตุ่นหรือว่าหมาจิ้งจอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
เขาจะได้จินตนาการว่าอันนี้เป็นของตัวละครตัวไหนจากนิทาน
อืม ตรงนี้มีชิงช้าด้วย
ใช่ ตรงนี้ชิงช้าก็
ผู้ใหญ่นั่งได้ไหมครับ
ผู้ใหญ่นั่งได้ค่ะ ลองเล่นได้เลยค่ะ
นั่งด้วยกันหน่อยครับคุณพาว หลังจากที่เราอยู่กับพื้นหญ้าตรงนั้นมาทำไมถึงออกแบบตรงนี้เป็นโซนพื้นทรายหมดเลยครับ
เด็กๆชอบเล่นมาก เพราะว่าเขาสามารถใช้ทรายเล่นบทบาทสมมุติอะไรก็ได้ เล่นทำอาหาร เล่นสร้างบ้าน
อืม
เป็นวัสดุที่เปิดกว้าง เหมือนเป็นของเล่นที่เขาจะเล่นอะไรก็ได้ แล้วมันก็ฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็กด้วย
โซนนี้เรามีลำธารด้วยเชิญเลยครับพี่พาครับ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นลำธารที่ให้น้องๆมาสำรวจ
โอ
ชีวิตของสัตว์เล็กๆ
้
แล้วก็มุมนี้ก็จะเป็นมุมของเล่นน้ำค่ะ
ครับ
ให้เด็กๆได้เล่นน้ำตามอิสระเลย เขาสามารถตักน้ำเทน้ำอะไรได้ตรงนี้เลย
อืม ฮะ ผมชอบบรรยากาศมากคือมันดูแบบโล่งๆ แต่ว่ามีลูกเล่น แล้วก็มันไม่มีจุดไหนที่แบบเป็นมุมอับสายตาเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เราต้องการให้เด็กสามารถวิ่งขึ้นวิ่งลงปีนป่ายได้ตามจินตนาการ
อ๋อ ครับทุกทุกอย่างที่เป็นแบบอุปกรณ์เครื่องเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความ blend in เนาะมันดูเข้ากันกับธรรมชาติ
ค่ะ
ดูไม่แบบว่าแยกกันเป็นส่วนๆ
พยายามใช้วัสดุหลักก็คือไม้อะค่ะ ให้มันดูรู้สึกว่ากลมกลืนกับธรรมชาติจริงๆ
สำหรับตรงนี้ก็คุณพาวจะเป็นคนวางคอนเซปต์กำหนดมาแล้วครับ แล้วก็พวกเส้นสายที่ออกแบบในนี้ก็จะถูกกำหนดมาโดยคุณพาวไว้คร่าวๆก่อน ส่วนคอนเซปต์ตัวที่ออกแบบนี้ก็จะเน้นต้นไม้ที่อยากให้เด็กๆได้เห็นขึ้นตามริมคลองธรรมชาติตามริมคลองบางมดแถวนี้ครับผมหลักๆจะมีอยู่สองส่วน ส่วนที่เป็นคาเฟ่ด้านนี้ แล้วก็อีกส่วนจะเป็นส่วนที่เป็นบ้านตอไม้สนามเด็กเล่นของเด็กอีกฝั่งหนึ่งครับผมฝั่ง Little Stump นะครับบ้านตอไม้ก็หลักๆ พวกพันไม้ที่โตเร็วอะครับให้ร่มเงาก็จะเลือกเป็นพวกต้นประดู่ป่า ต้นพฤกษ์ต้นแคนา แล้วก็จะมีต้นทองกวาวครับผมก็จะเป็นต้นไม้หลักที่จะให้ร่มเงาในบริเวณนั้น รายการต้นไม้ครับที่ที่อาจารย์จุลพรได้กรุณาแบบ list ให้ทางเจ้าของไว้อะครับก็จะเป็นพวกกล้าไม้ที่เราปลูกตั้งแต่ต้นเล็กอะครับเพื่อจะเป็นร่มเงาให้ให้กับที่นี่ในอนาคตอะครับ
โอ้พี่พาวครับ ตรงนี้เรามาอยู่ที่โซนอะไรแล้วครับ
อันนี้จะเป็น Little Stove Cafe นะคะ จะเป็นพื้นที่ให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าน้องๆเนี่ยมาพักทานอาหารทานเครื่องดื่ม แล้วก็ขนมปังอุ่นๆได้เลยค่ะ
อื มถ้าเกิดว่าเราคิดถึงในนิทานนะครับโซนตรงนี้เนี่ยมันคือส่วนไหนของในนิทานครับ
ค่ะ ค่ะ Little Stove Cafe ก็จะเป็นถ้ำของพี่หมีจากในนิทานเลยค่ะ
อืม
พี่หมีก็จะเป็นนักอบขนมปังถ้าน้องๆเข้าไปเนี่ยอาจจะเห็นพี่หมีอยู่ในห้องอบขนมปังก็ได้
ครับ เอ้า ได้เจอพี่หมีด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็รูปทรงของอาคารนะคะก็จะมีความโค้งเป็นเหมือนชายคาของถ้ำส่วนข้างในเคาน์เตอร์บาร์แล้วก็ผนังที่จะเป็นในส่วนครัว
<laughs> ครับ อืม
ก็จะมีเส้นสายของถ้ำ
ครับ
ที่เหมือนกับในนิทานเลย
ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นหน้าถ้ำของพี่หมีแล้วเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราจะเห็นบรรยากาศก็คือว่าต้นไม้มันจะถูกปกคลุมทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนเราเต็มไปหมดเลย
แล้วก็ ค่ะ
อันนี้เรามีการดีไซน์ในการใช้ต้นไม้ยังไงบ้างอะครับ
การจัดวางต้นไม้อะค่ะ เราต้องการให้กลุ่มของไม้พุ่มต่างๆเนี่ยเป็นลักษณะ freeform เพื่อให้เวลาต้นไม้เขาเกิดขึ้นมาเนี่ยเขาปกคลุมดินและดูเป็นธรรมชาติ
อืม ครับ
เรามีพื้นกรวดให้เด็กๆ หรือว่าน้องหมาอย่างเงี้ยครับที่มาใช้สถานที่อะครับได้ใช้งานสะดวกไม่ได้ดูแลรักษายาก จะมีปลูกพันไม้ที่มันอยู่ริมน้ำเพราะเราใช้บางส่วนที่อยู่ริมคลองครับของโซนนี้ครับก็จะมีพันไม้ที่เน้น ที่จะอยู่กับริมน้ำแล้วก็มีไม้ดอกที่มาปลูกผสม อย่างอย่างเช่นต้นหญ้าหยาเนี่ยครับก็ปลูกไว้ก็สามารถเก็บไปทำอาหารหรืออะไรอย่างนี้ได้ด้วยครับ
ทุกจุดที่เป็นฐานของเสาอะค่ะ ก็ตั้งใจให้มีพุ่มไม้แล้วก็ปลูกไม้เลื้อยให้เขาขึ้นไปโตอยู่ข้างบน แล้วก็ปกคลุมชายคาด้านบน สร้างร่มเงาเพิ่มขึ้นด้วย
แล้วผมเห็นมีพวกแบบตุ๊กตาตรงนี้คืออะไรครับ
อันนี้จะเป็นผลงานศิลปะค่ะ เพราะว่าพื้นที่นี้เราเปิดให้คนที่อยากจะแสดงผลงานศิลปะสามารถเข้ามา เราเพิ่งจัดงานศิลปะของเด็กไปค่ะ แล้วก็ผลงานปั้นเซรามิกอันนี้ค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นของคุณครู
ครับ
ที่สอนเด็กๆทำทำงานปั้นค่ะ
อืม ซึ่งก็จะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ เราก็จะพยายามเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ ก็เหมือนเป็นแกลเลอรี่ย่อมๆอยู่ข้างหน้าบ้านพี่หมีตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ทั้งธรรมชาติแล้วก็ได้เสพงานศิลปะไปด้วยตรงนี้ก็เห็นถึงความสดชื่นมีดอกไม้เพิ่มขึ้นเราอยากให้มีสีสันเพิ่มมากขึ้นเหรอครับตรงนี้
ศิลปะด้วย ใช่ค่ะ ดอกไม้อันนี้เป็นดอกไม้ที่เด็กๆสามารถเก็บเข้ามาทำกิจกรรมได้ด้วย เป็นดอกไม้ที่ที่ทานได้ด้วยค่ะ
ทุกคนครับและตอนนี้นะครับก้าวอยู่กับอีกหนึ่ง partner คนสำคัญของที่นี่นะครับที่คอยดูแลในครัวแล้วก็คอยดูแลเมนูต่างๆนะครับอยู่กับพี่พีทครับสวัสดีครับพี่พีทครับ
สวัสดีค่ะ
พี่พีทตอนนี้ของเต็มโต๊ะเลยอยากให้ช่วยแนะนำหน่อยครับถึงคอนเซปต์เมนูหลักของที่นี่ฮะ
ค่ะก็ถ้า relate มาจากนิทานนะคะ ส่วนฝั่ง Little Stove ที่แปลว่าเอ่อเตาเล็กๆค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำที่พี่หมีค่ะ เขาก็จะสะสมอาหาร ก็ตัวของร้านเราก็คือจะเป็นดูแลโดยหมีแล้วก็เพื่อนของเขาผองผึ้งค่ะ
ครับ โอ้
แล้วก็นำมาต่อยอดเป็นเมนูเครื่องดื่มแล้วก็อาหารค่ะ ตัว signature ตัวนี้ก็เรียกว่า
ครับ
Honeycomb Waffle ค่ะ เป็นเมนูยอดฮิตของเด็กๆค่ะ
ครับ
แล้วก็ถัดมาตัวนี้ก็จะเป็น Milk and Honey ค่ะ ก็เป็นเครื่องดื่มสำหรับเด็กๆ แล้วอย่างตัวนี้เราก็จะไป sourcing น้ำผึ้งค่ะ มาจากฟาร์มจากจันทบุรีค่ะ
ครับ
มันจะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ค่ะนำมาทำเป็นเมนู signature ของที่ร้านค่ะ
งั้นผมขอชิมหน่อยนะ
เชิญเลย
มาทุกคนเดี๋ยวผมชิมให้เป็นตัวแทนอืมเข้มข้นแล้วก็หอมนมมากแล้วก็มันจะมีความแบบหวานปลายๆซึ่งมันเป็นกลิ่นน้ำผึ้งที่มันแบบรู้สึกขึ้นมาได้เลยแล้วอย่างขนมปังมีอะไรบ้างครับ
ขนมปังคือของเราจะเริ่มจากครัวค่ะ ครัวเราจะเลี้ยงยีสต์แล้วก็อบขนมปังด้วยตัวเองค่ะ
โอ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมปัง
้
sourdough ค่ะทำจากยีสต์ธรรมชาติค่ะ
ครับ
ก็ข้อดีของเขาก็คือมันจะย่อยง่ายค่ะ เหมาะกับเด็กๆ แล้วก็ทุกคนในครอบครัวค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ถัดมาก็จะเป็นโชคุปังค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวยีสต์ปกติค่ะ
ครับ
texture เขาก็จะมีความนุ่มแต่เราออกแบบเพิ่มความสนุกเข้าไปด้วยการทำโชกุปังให้มีหลายรสชาติหลากหลายค่ะ ให้เด็กๆได้เลือกทานตามความชอบ
สุดท้ายแล้วครับอยากให้ทั้งสองท่านช่วยฝากแล้วก็เชิญชวนถึงคุณผู้ชมทางบ้านโดยเฉพาะน้องๆหนูๆอยากให้มาสัมผัสประสบการณ์ที่นี่อยากให้ทั้งสองท่านเชิญชวนหน่อยนะครับ
ก็เราอยากให้ ทุกคนในครอบครัวค่ะเด็กๆพ่อแม่หรือแม้กระทั่งปู่ย่าตายายหรือว่าสัตว์เลี้ยงได้ใช้เวลา ร่วมกันค่ะก็เลยมีทั้ง playground แล้วก็มีส่วนของคาเฟ่ที่สามารถทานขนมแล้วก็ทานอาหารร่วมกันได้ค่ะ
ก็อยากให้น้องๆนะคะที่อยากจะมาเล่นใน playground ก็สามารถให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าปู่ย่าตายายมานั่งรอทานอาหารเครื่องดื่มเย็นๆได้ตรงนี้ด้วยค่ะ
ผมว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ทุกคนในครอบครัวเนี่ยสามารถมาใช้เวลาร่วมกันได้ โดยเฉพาะน้องๆหนูๆที่สามารถที่จะมาปลดปล่อยจินตนาการนะครับมาฝึกความคิดสร้างสรรค์ มาใช้เวลาในช่วงวัยเด็กของน้องๆได้อย่างเต็มที่เลยจริงๆนะครับในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่พราวแล้วก็พี่พีทนะครับรวมถึง Little Stove and Little Stump นะครับที่เปิดโอกาสให้ทีมงานบ้านและสวนทีวีได้เข้ามาถ่ายทอดเรื่องราวในวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับมาครับทานกันพี่หมีผมกำลังจะจมน้ำแล้ว